สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง YouTube สาวหน่อยนะคะ
มันบ่มีคอ
วันนี้นะคะวันที่ 5 เดือนมีนาคม 2566 นะคะ ถึงฤดูกาลนะคะดำหญ้านะคะ ไม่ใช่ดำนานะคะ สาวหน่อยดำหญ้านะคะหญ้าที่เห็นนะคะเป็นหญ้าหลงนะคะ หลงซูเปอร์แม็กนะคะ นี่เป็นท่อนพันธุ์นะคะ สาวหน่อยตัดมาแต่แปลงนะคะ ท่อนพันธุ์ที่เห็นก็ประมาณสัก 2-3 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมท่อนพันธุ์นะคะ ที่จะลงแปลงนะคะ นี่ค่ะ วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ทางฟาร์มสาวหน่อยนะคะ วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เตรียมแปลงนะคะ ให้เรียบนะคะ ให้เรียบ เพราะว่าที่เตรียมแปลงเรียบนี้เวลาเราตัดเราจะได้ตัดหญ้าง่ายนะคะ แล้วก็นำท่อนพันธุ์นะคะ นำท่อนพันธุ์มาหว่านลงแบบนี้เลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะหญ้าปลูกยังไงก็เกิดก็ติดนะคะ สาวหน่อยก็ ทำนาหญ้านี่มาได้ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่นะคะ อายุ60 กว่าแล้วนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่มาทำนาหญ้านี่เป็นไง
ดีมากเลยค่ะ
ไม่ทำนาเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ทำนาเลยค่ะ
คุณยายบอกว่าไม่ทำนาเลยนะคะ ตั้งแต่ทำนาหญ้านะคะ
ได้ขายดีกว่าข้าวอีก
ได้ขายดีกว่าข้าวอีกคุณยายบอกนะคะ
มีเท่าไหร่ไม่พอขาย
มีเท่าไหร่ไม่พอขายคุณยายบอก ที่เห็นนะคะ นาประมาณ22 ไร่คุณยายเลิกทำนาเลยนะคะ คุณแม่นี่มาทำนาหญ้าเลยปลูกหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กปลูกหญ้าไนขาย มีหญ้าขายตลอดปีนะคะ ทั้งขายให้วัวให้ควายแล้วก็แบบทั้งขายท่อนพันธุ์นะคะ
ครบหมด
มีครบวงจรนะคะ แปลงนี้แปลงสาวหน่อยนะคะ สาวหน่อยสกลนคร คนสวยคนเดิมนะคะ สาวหน่อย ยาย เยี่ยมไหมยาย
เยี่ยม
ยกโป้หน่อย ช่วงนี้มีหญ้าขายไหม
มีค่ะ
ช่วงนี้มีหญ้าขายนะคะช่วงนี้
แต่ไม่เยอะ
มีท่อนพันธุ์ขายนะคะ คุณยายบอกมีตลอดนะคะ ช่วงนี้ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจสาวหน่อยหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 062-564-4755 นะคะ เบอร์สาวหน่อยคนเดิมคนสกลนครนะจ๊ะก็ฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้ คนเลี้ยง วัวทุกคนนะคะ
วัวเลี้ยงควาย
ปลูกเท่าไหร่ก็ปลูกไม่พอนะคะ ลงเท่าไหร่ก็ลงไม่พอนะคะ ลงแบบนี้เลยนะคะ ลงแบบนี้เลยแล้วก็ ทำการย่ำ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 ลงไป
นี่สุด
เนี่ยค่ะ คุณยายสาธิตนะคะ สาธิต ยายบอก ดำเอา ยายบอก
ยายไม่ปวดหลัง
เหมือนดำนาเลย เนี่ย สุดยอดเลย แปลงหญ้า
เกี่ยวง่าย